โอเคพี่ป้อมครับผมอยากได้ความรู้ต่อนิดนึงเมื่อกี้หลังจากที่เราเพาะไอตัว
ครับผม อ่าฮะ
ลงถาดหลุมเนี่ยมีการเตรียมแปลงเราใช้อะไรยังไงได้บ้างฮะครับ
เราใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาช่วยในเรื่องของการเตรียมแปลงเพราะว่าเราใช้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่อยเราใช้รถไถขึ้นยกแปลงเราใส่ปัจจัยการผลิตนะครับแล้วก็เตรียมแปลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ย้ายกล้าที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
สิบห้าวันเราก็ย้ายลงปลูกนะครับอันนี้ปลูกได้ประมาณสัก สี่ห้า วันละ
สีว่าลักษณะเป็นแบบนี้
พืช ระบบรากก็จะเริ่มเดินละกิจกรรมการปลูกผักอินทรีย์เนี่ย
อ่า
เราจะเพาะกล้าก่อนสิบห้าวันที่เราไปดูเมื่อกี้สิบห้าวันเสร็จปุ๊บ
ครับ เอามาลง
แล้วเราลงดินอีกสามสิบวัน
อืม
กิจกรรมที่เราทำในโรงเรือนเนี่ยเราทำอยู่สามรอบ
ครับ
ไม่ใช่เราจะมาทำงานในโรงเรือนตลอดนะพี่จี้
อืม
หนึ่งก็คือเรามาเตรียมแปลงแล้วก็ปลูกนะครับย้ายกล้าลงปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยจะใช้ต้นทุนประมาณสองคน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นพอต้นกล้าที่เราย้ายปลูกเนี่ยอยู่ในดินครบสิบห้าวันเสร็จปุ๊บมันจะเกิดวัชพืชเราก็จะมาเก็บวัชพืชออกแต่ตอนนี้คือเรายังไม่เก็บว่ากระตุ้นให้มันงอกก่อนถ้าไอ้ส่วนที่มันมี
อ่า ครับ
นะครับแล้วอีกสิบห้าวันแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิต
อืม
นะครับนั่นคือครบสี่สิบห้าวัน
ก็คือจะเข้ามาทำงานในโรงเรือนสักสามครั้งต่อ
สามครั้งเท่านั้นเอง
ต่อหนึ่งครอบ
อย่าลืมว่าข้อดีของโรงเรือนคือคืออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ข้อดีของโรงเรือนคือกันแมลงเข้า
อ่า
ข้อเสียของโรงเรือนคืออะไร
คืออะไรฮะ
กันแมลงออกเข้ามาแล้วออกไม่ได้อย่าลืมว่าคนคือพาหะนำโรคและแมลงนะฮะ
เออ
กิจกรรมเทคนิคที่นี่คือเราจะทำกิจกรรมในโรงเรือนให้เสร็จ
ให้น้อยที่สุด
แล้วก็ใช่
เพราะคนคือพาหะอ่า
แล้วถ้าจะทำงานในโรงเรือนเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าตอนบ่ายค่อยเข้าเพราะตอนเช้าคุณอาจจะไปลุย
ครับ
open field มาเอาเพลี้ยเอาอะไรติดเสื้อผ้ามาแล้วคุณเข้ามาในโรงเรือน
ครับ อืม
มันออกไม่ได้นะฮะอันนี้คือเทคนิคจริงๆเนี่ยนะครับแค่เราเซตระบบแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราช่วยป้องกันในเรื่องของแมลงที่จะเข้ามากับตัวของเราได้ด้วย
อืม อืม เข้ามา อ๋อ
บางทีถ้าเราปลูกเมลอนเราไปเดินติดแปลงที่มันเป็นลาแป้ง
ที่อื่นมาครับ
สปอร์ก็ติดเสื้อผ้าเรามาแล้วเข้าไปในโรงเรือน
อืม
กิจกรรมในในโรงเรือนผมจึงมุ่งเน้นให้พนักงานเนี่ย หรือคนที่มาเรียนรู้เนี่ยให้เข้าใจกันว่า
ครับ
ให้ทำกิจกรรม ในโรงเรือนให้เสร็จก่อนไปทำอย่างอื่น
เออเพิ่งเคยได้ยินเนาะ
ใช่
คอนเซปต์ดีมากโรงเรือนกันแมลงเข้าแล้วก็กันแมลงออก
ใช่เข้ามาแล้วออกไม่ได้ฮะคือมีทั้งข้อดีข้อเสีย
<laughs> จริงเรื่องจริงเลย
อ่า
เออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าในเนี้ยเออไม่มีแมลง
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออไล่แมลงไงอะ
ด้วยธรรมชาติเนี่ยก่อนที่เราจะเพาะปลูกเนี่ยเราจะคลีนวัชพืชออกหมดเลย
ครับ
แล้วเราสิ่งที่เราเจอที่สุดคือผีเสื้อไอตัวที่เรามองเห็นเราเคลียร์ได้หมดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ด้วยธรรมชาติเดี๋ยวเราปั่นเสร็จปุ๊บเราเคลียร์เสร็จปุ๊บมันไม่มีมันไม่มีอาหาร
ไม่มีอาหารเนี่ยมันไปเอง
มันไม่อยู่อยู่แล้ว
อย่างมากสุดก็คือผีเสื้อ
ผีเสื้อโรงเรือนก็ไม่ใช่ว่าป้องกันแมลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถึงเราจะปิดดีหมดเท่าไหร่แต่บางครั้งเนี่ยในเรื่องของเอ่อเพี้ยไฟเนี่ยมันตัวเล็กเท่าปลายเข็ม
เล็กๆอ่า
มันก็ยังผ่านเข้ามาได้พี่มันยังผ่านเข้ามาได้
อ่า
แต่ว่าเราก็ใช้สมุนไพร
ครับ
เป็นตัวป้องกันควบคุมเพราะว่าด้วยความเป็นออร์แกนิกเนี่ยมันใช้เคมีไม่ได้
ครับ
มันใช้เคมีในเรื่องของการเอ่อมาใช้ในกระบวนการสิ่งสำคัญคือ เรารับรองมาตรฐานไอฟม
ไอโฟมอ่า
ก็คือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากล
อ่า
ของประเทศไทยเราก็คือมาตรฐาน Organic Thailand ของกรมวิชาการ ซึ่งรับรองด้วยโดยกรมวิชาการของกระทรวงเกษตร
อ่า อ่า
ว่าสินค้าเนี่ยผ่านกระบวนการปลูกตั้งแต่เมล็ดพันธุ์จนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ใช้สารเคมี ใช้การควบคุมแมลงด้วยชีวภัณฑ์
โอเค
ซึ่งเราได้หน่วยงานของกรมวิชาการเข้ามาช่วยในเรื่องของการให้ความรู้
อ่า
สิ่งเหล่านี้
กรมวิชาการเกษตร
ถูกต้องครับ
เนาะเออเนาะ
การมีมาตรฐานการันตีเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันว่า
อืม
เรามีระบบการจัดการที่เข้มข้น
ครับ
ไม่ได้แบบว่ารับรองตัวเองว่าออร์แกนิก แต่ว่าไม่มีอะไรเป็นตัวการันตีเหมือนโรงแพ็คเราก็ต้องมีอย.อย่างเงี้ยฮะ
อย.